ทุกคนคะวันนี้น้องได้เกรดเฉลี่ยมานะคะ แล้วหนูได้เกรดสี่เป็นลาวเลยค่ะ ภาษาจีนก็ได้ดีมากค่ะ หนูได้แปดสิบสามจุดเก้าสิบ
ไหนไหน
เก้าสิบสอง
ได้ดีว่ะอันนั้นนะได้ดีมากเหรอ โอเค
ค่ะเป็นวิชาภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีนแล้วนี่ได้เกรดเฉลี่ยเทอมนี้ได้เท่าไหร่ว้ายแปดสิบสามเก้าสิบสองเทอมที่แล้วได้เท่าไหร่ลูก
แปดสิบ
แปดสิบอ่ะสองมาจากไหนก่อนสองจุดห้ามาจากไหนนี่ลูกเดี๋ยว
สองมาจาก
มาจาก
มาจากวัว มาจากวัว
จ้าบของแท้นี่แหละจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหนูจ้าบของแท้จ้าบของแท้นี่แหละจ้าบของแท้หนูจ้าบตัวจริงตัวมาจากท้องแม่จะไม่งุ้งงิงงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กป้องแปงกินจุ๊บกินจิ๊บจุ๊กจิกจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าก็หนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอเต้าหน้าหารักจริง